กลับมาจากโรงเรียนนะกำลังหิวนะครับกำลังจะเปิดตู้เย็นแล้วครับ อะไรอยู่ในตู้เย็น อะไรอะไรอยู่ในตู้เย็น
โดนัท
โอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ว้าวอะไรเนี่ย
โดนัท
โดนัทเหรอแล้วตัวเขียวนั่นอะไรอะไรอ่ะเขียวน่ะ
น้ำส้ม
โอ้อันนี้แถมมากับโดนัทใช่ไหม ว้าวแถมมากับโดนัทแล้วเสื้อสีเดียวกันด้วยนะ
แกะตรงไหน
<laughs> อ่ะเปิดตรงไหนอ่ะ
เปิดเองเลย
ตรงนี้ไอ้ยะ โอ้โห ว้าวน่ากินมากเลยนะ
มีกี่ชิ้นดูดิ
กี่ชิ้นอ่ะนับเลยเรานับดิกี่ชิ้นหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชิ้น
หก
โอ้โหน่ากินมากเลยนะโดนัทเนี่ยเอออ่า
อาทิตย์
ว้าว
เยี่ยม
โอ้ดูสิ เออ กินเลย
ต้องกินอะไร
กินอะไรดีชิ้นชิ้นไหนดี ยาวๆหน่อยดีไหม ยาวๆน่าจะอร่อยเนาะเนี่ยยาวๆเนี่ยโอ้ นี่ ชิ้นยาวๆนะครับ อืม อร่อยมาก
เหมือนแก้วเยติอ่ะอันเนี้ย
อืม มันแก้วเยตีเหรอ่ะ แก้วนี้ใหญ่มากนะ
มันใหญ่ไหม
เขาเขาแถมมาให้เนาะ เนี่ยเขาแถมมานะ
ลายโดนัท